สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับเราก็กลับมาอยู่กันกับเกม Garena Undawn ในเซิร์ฟไทยนะครับ เป็นช่วงทดสอบแบบ Early Access ก่อนเปิดจริงนั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆเล่นนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพนั่นเองนะครับ มีเพื่อนๆเนี่ยถามผมเข้ามาเยอะมากเลยนะครับผมว่าอาชีพเกมนี้เนี่ยมันเป็นยังไงมันต้องอัปเดตอะไรบ้างนะครับผมโอเค วันนี้ผมจะมาสรุปให้เพื่อนๆแบบเข้าใจง่ายนะครับ วิธีการอัปเกรด วิธีการอัพอาชีพนะครับ วิธีการเลือกอัพอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอกินอาหารก่อนนะครับ ตอนนี้ท้องผมร้องแล้วนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเราก็กดมาที่เมนูที่เป็นรูปสามเหลี่ยม เอ้ยไม่ใช่รูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมนะครับผม เมนูนี้นะครับ ก็กดไปที่อาชีพหน้าที่นั่นแหละนะครับ ก็จะมีอยู่หลายอาชีพด้วยกันเลยนะครับ เราสามารถดูตรงนี้ได้นะครับ มีทั้งหมด 2 4 6 8 10 นะครับผม ยังไม่ปลดล็อกอีก 3 นะครับสำหรับอาชีพนะครับผมก็คืออาชีพพวกนี้เนี่ยมันติดตัวมันอยู่ในตัวเราอยู่แล้วนะครับผมเพียงแต่ว่าเราเนี่ยมาเลือกอัปเกรดเอานะครับว่าเราอยาก buff อาชีพไหนนะครับ อย่างเช่นเราต้องการที่จะ buff เป็นช่างตัดไม้นะครับผมเราก็อัปเกรดเน้นไปที่ช่างตัดไม้ เวลาเราตัดไม้เนี่ยเราก็จะได้ไม้ที่เกรดดีๆนั่นเองนะครับผมมีโอกาสที่จะตัดไม้ติด critical ทำให้เราเนี่ยตัดไม้ได้เยอะขึ้นนั่นเอง ตัดได้ไวขึ้นนั่นเองอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่มีอยู่ 3 หน้านะ ซึ่งหน้าแรกกับหน้าหลังๆเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับผมซึ่งมาดูเมนูตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีความชำนาญนะครับผมความชำนาญด้านทรัพยากรที่เขียนไว้ที่มุมซ้ายบนนะครับ202 แต้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ค่าประสบการณ์นะครับ เวลาเราไปตัดไม้ในแต่ละวันเนี่ยเราจะได้ค่าประสบการณ์ต่างๆ เอามาอัปเกรด4 skill นี้นะครับผมซึ่งเราสามารถเลือกอัปเกรดได้เลยนะ มันเป็นคะแนนรวมนะครับ เราเลือกอัปเกรด skill ไหนก็ได้เนี่ย4 skill เนี่ยนะครับผมในหน้าแรกนะครับ กดเข้ามาดู สามารถอัพเลเวลความชำนาญด้านทรัพยากรผ่านหน้าไม่ว่าจะเป็นการตัดไม้ การขุดแร่ การรวบรวม หรือว่าการล่าสัตว์นะครับผม ความชำนาญด้านทรัพยากรประจำวันนะครับ ก็คือคะแนนอัพอาชีพนั่นแหละนะครับ ซึ่งก็จะมีจำกัดนะครับ วันหนึ่งเนี่ยเราสามารถหาคะแนนอัพอาชีพเนี่ยได้มากสุดถึง 1,400 นะครับ ได้จากการตัดไม้ล่าสัตว์อะไรนี่แหละนะครับ แล้วก็ต่อสัปดาห์นึงเนี่ยก็ 7,000 นะครับผมเราก็มาเลือกอัปเกรดเอาเลยนะครับใน 4 skill นี้นะครับผมเป็นคะแนนรวมนะครับ มาเลือกอัปเกรดเอา มาดูช่างตัดไม้กันก่อนดีกว่านะครับ ช่างตัดไม้เนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ 2 เมนูใหญ่ด้วยกันนะครับ เมนูแรกก็จะเป็นรายละเอียดของเขานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นช่างตัดไม้นะครับ เรากดมาที่แกลเลอรี่ช่างตัดไม้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดช่างตัดไม้เนี่ยเราจะสามารถเรียนรู้ทักษะการ craft ของอะไรได้บ้างเนี่ย อย่างเช่นผมเนี่ยนะครับผมอัพมาได้ 2-3 เลเวลแล้ว ผมก็เรียนรู้การทำหัวม้าโบราณสีบรอนซ์นะครับผมตู้ลิ้นชักอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะมีบอกนะครับ แล้วก็มาเมนูที่2นะครับ เมนูนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ เป็นเมนูที่เอาไว้อัปเกรดความสามารถช่างหรือว่าอาชีพของเรานั่นเองนะครับ อันสีเขียวข้างบนเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นฉายานะครับเรียกง่ายๆก็คือเป็นระดับของช่างตัดไม้นั่นแหละนะครับมาดูอันแรกเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่างตัดไม้ฝึกหัดอยู่นะครับผมมันยังไม่ปลดล็อกนะครับเพราะว่ามันมีเงื่อนไขก็คือเราต้องเป็นช่างตัดไม้เลเวลที่10เลเวลตัวละครของเราเนี่ยต้องเลเวลที่27เราถึงจะสามารถปลดล็อกฉายาช่างตัดไม้ฝึกหัดได้นะครับถ้าเราปลดล็อกได้แล้วเนี่ยมันก็จะเพิ่ม damage ให้เราเนี่ย5หน่วยนั่นเองนะครับเนี่ยก็จะมีช่างตัดไม้ฝึกหัด ผู้ช่วยช่างตัดไม้ก็จะใช้เลเวล20เลเวลตัวละคร48นะครับแล้วก็ช่างตัดไม้มืออาชีพก็จะใช้เลเวลอาชีพเนี่ย30นะครับแล้วก็เลเวลตัวละครอีก66นะครับ อันข้างล่างเนี่ยนะครับผมจะเป็น ความสามารถการ buff ต่างๆของช่างตัดไม้เลยนะครับที่เราจำเป็นต้องรู้นะครับอันแรกเลยเนี่ยนะครับก็จะต้องใช้ช่างตัดไม้เลเวล6แล้วก็ตัวละครเลเวลตัวละครเลเวลที่16นะครับผมอัปเกรดไปแล้วนะครับตรงนี้เขาก็จะมีบอกนะครับผมว่าถ้าเราอัปเกรดเนี่ยเราจะได้ buff อะไรมาบ้างนะครับถ้าเราอัปเกรดไปเนี่ยนะครับเราจะได้ buff critical การตัดไม้เพิ่มมาอีก 2% อัปเกรดต่อไปก็จะเป็น 4% บวกบวกไปเรื่อยๆก็คือว่าเวลาเราตัดไม้เนี่ยเราจะได้ไม้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็มาเมนูที่2นะครับ skill ที่2ก็จะเป็น ความสามารถในการ craft ขวานเลเวลที่2นะครับผมขวานยิ่งเลเวลสูงเนี่ยมันก็จะยิ่งทนขึ้นนั่นเองนะครับ skill ที่3เนี่ยก็จะเป็นเพิ่มโอกาสในการได้รับวัสดุสีเขียวกับสีฟ้า 5% นะครับผมก็คือเราจะมีโอกาสได้ item สีเขียวกับสีฟ้าเพิ่มขึ้น 5% นั่นเองเวลาเราตัดไม้นะครับไม้สีเขียวกับไม้สีฟ้าอันต่อมานะครับผมเพิ่มความเร็วในการตัดไม้ 2% แล้วก็ skill ต่อมานะครับก็จะลดการสูญเสียความทนทานของขวานนะครับก็คือขวานเราเนี่ยมันจะถึกขึ้น 4% นั่นเองพูดง่ายๆเลยแหละนะครับอันต่อมานะครับลดการสูญเสียความอิ่มในขณะตัดไม้ 3% ก็คือว่าเราจะใช้พลังงานในการตัดไม้น้อยลงนั่นเองนะครับผมอันนี้นะครับผมก็เพิ่ม HP สูงสุด 10 หน่วยแล้วก็เพิ่ม damage อีก 3 หน่วยแล้วก็เพิ่มความแข็งแกร่งของทักษะอีก 3 หน่วยนั่นเองนะครับเป็นอาชีพเป็น skill สุดท้ายนะครับผมที่เราจะได้อัปเกรดนะมันอยู่เลเวล30 เลยนะครับพวกนี้ 15 15 นะครับ เนี่ยพวกนี้เนี่ยเราสามารถอัปเกรดได้เรื่อยๆเลยนะเนี่ยผมอัปเกรดไปแล้วผมก็ต้องรอช่างตัดไม้เลเวล6ก่อนผมถึงจะอัปเกรดต่อได้นะครับผมต่อไปมาดูนักขุดแร่นะครับนักขุดแร่ก็คือการขุดหินนั่นเองนักขุดแร่เนี่ยเราจะได้อะไรบ้างเวลาเราอัปเกรดนะครับเนี่ยเราก็จะได้เป็นพวก ม่านสีส้มโทนอุ่นตู้สีส้มโทนอุ่นนะครับผม ก็จะเป็นพวกตู้ซะส่วนใหญ่นะ ตู้มีแต่พวกตู้ทั้งนั้นเลยนะครับ skill ก็คล้ายๆกันเลยนะอันข้างบนเนี่ยก็จะเป็นพวกฉายาของเรานั่นเองที่ผมได้เอ่ยไปนะครับผมนักขุดแร่ฝึกหัดผู้ช่วยนักขุดแร่นะครับนักขุดแร่มืออาชีพนะครับผม ข้างล่างเนี่ยนะครับผมเป็น skill นะครับก็จะเพิ่ม critical ในการขุดแร่ 2% นั่นเอง เหมือนกันกับ อาชีพตัดไม้เมื่อกี้เลยนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะเปลี่ยนจากได้ critical ไม้มาเป็นได้ critical การขุดแร่นั่นเองนะครับ skill นี้เราสามารถที่จะ craft พวกที่ขุดแร่ได้เลเวลเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมเราสามารถถ้าเราอัปเกรดไปเนี่ยเราก็สามารถ craft ที่ขุดแร่เลเวลที่ 3 ได้ ตอนนี้มันอยู่เลเวลที่ 2 อยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพิ่มโอกาสในการได้รับวัสดุสีเขียวกับสีฟ้านั่นแหละนะครับในการขุดแร่ก็คือเราจะได้พวกแร่ธาตุที่เราขุดหินเป็นเกรดสีเขียวกับเกรดสีฟ้ามีโอกาสได้เพิ่มขึ้น 5% อันนี้ก็จะเป็นเพิ่มความเร็วในการขุดแร่นะครับ ลดการสูญเสียความทนทานของที่ขุดแร่นะครับที่ขุดแร่เราก็จะทนขึ้นนั่นเอง 4% อันนี้ก็จะลดความหิวในการขุดแร่นะครับผมอันสุดท้ายนะครับผมก็จะช่วยเพิ่ม HP สูงสุด 10 หน่วย damage 3 แล้วก็ความแข็งแกร่งของทักษะอีก 3 นะครับนักรวบรวมนะครับนักรวบรวมก็คือการเก็บเกี่ยวพวกฝ้ายนั่นแหละนะครับอันนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะผมแนะนำเลยนะครับเพราะว่านักรวบรวมเนี่ยเราใช้เยอะมากๆเลยนะครับเนี่ยเราใช้ตัวนี้เยอะมากเลยเวลาเรา craft ของต่างๆนานานะครับเราจะใช้ตัวนี้นะครับตัวใหญ่เนี่ยเราต้องใช้เยอะมากนะครับพยายามเก็บไว้เยอะๆเลยเพราะว่ามันใช้เยอะมากนะครับในการฟาร์มในการ craft พวก item สำเร็จรูปในการ craft ปืนหรือว่า craft เสื้อผ้าถ้าเราอัปเกรดนักเก็บฝ้ายเนี่ยนะครับผมเราก็จะได้พวกโคมระย้าสีฟ้าไฟตั้งพื้นโค้งสีทองเตียง double สีฟ้าสไปตาก็คล้ายๆกันนะครับผมกับอาชีพอื่นนะครับนี่ได้ไฟด้วยนะครับไฟหลอดส่วนอาชีพข้างบนเป็นฉายาเหมือนกันกับ skill ทุก skill เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเพิ่ม critical ในการเก็บเกี่ยวนั่นเองนะครับเนี่ยพยายามอัพไว้เลยนะอันนี้สำคัญมากเลยนะครับ skill แรกเพราะว่าเราจะได้ไอ้ใยไอ้เมื่อกี้เนี่ยเพิ่มขึ้นนะเวลาเราฟาร์มพวก ฝ้ายต่อไปนะครับลดอัตราการใช้ความฟิต 5% ก็คือลดพลังงานในเมนูสุขภาพของเรานั่นแหละนะครับในเมนูสุขภาพเนี่ยมันจะมี อันนี้ด้วยนะสุขภาพนะครับความฟิต มันจะอยู่ในเมนูร่างกายนะครับก็จะช่วยลดอันนี้ไม่ให้เราเสียสมดุลไอ้ร่างกายตรงนี้นะครับ skill นี้นะครับที่มีมือถือรูปดอกไม้เนี่ยก็จะเป็น เพิ่มโอกาสในการได้รับวัสดุสีเขียวกับสีฟ้าเพิ่มขึ้น 5% นะครับแล้วก็ skill นี้นะครับผมมืออันคล่องแคล่วนะครับเพิ่มความเร็วในการเก็บของ 1% นะครับก็คือเวลาเราเก็บเกี่ยวเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นนั่นเองลดความสูญเสียความอิ่มในขณะเก็บรวบรวม 3% นะครับก็คือเราจะไม่หิวหรือว่าเราจะใช้พลังงานน้อยนั่นแหละในขณะที่เรากำลังเก็บเกี่ยวนะครับแล้วก็อันนี้นะครับก็เพิ่ม HP สูงสุด 10 หน่วย damage อีก 3 แล้วก็เพิ่มความแข็งแกร่งของทักษะอีก 3 นักล่านะครับผมอัพมาที่เลเวล 4 แล้วนะอันนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าไอตัวเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูไอตัวนี้เนี่ยนะครับเราต้องใช้เยอะมากเลยนะครับมันเป็นยางไม้หรือยางอะไรสักอย่างนึงเนี่ยนะครับเขาเขียนว่ายางไม้นะครับซึ่งไอยางไม้นี่นะครับเราต้องมีเนื้อเยอะๆนะครับเราถึงจะ craft ยางไม้นี้ได้นะครับยางไม้เนี่ยเอาไว้ craft พวกปืนหรือว่าพวกชุดเนี่ยใช้โคตรเยอะเลยนะครับผมแนะนำให้อัพไว้นะครับผมอันบนก็จะเป็นฉายาของเขานะครับ skill ข้างล่างก็จะเป็น skill ที่อันนี้ก็จะช่วยเพิ่ม critical ในการล่านะครับผมก็คือเราจะมีโอกาสได้เนื้อเยอะขึ้นนั่นเองนะครับเวลาเราฆ่าสัตว์ตัวหนึ่งนะครับพยายามอัพอันนี้ไว้นะครับผมเพิ่มความต้านทาน damage critical 1% นะครับผมอันต่อมานะครับก็จะช่วยเพิ่มโอกาสในการได้รับวัสดุสีเขียวกับสีฟ้าเพิ่มขึ้น 5% อันนี้ก็เพิ่มความเร็วในการแล่เนื้อนะครับผม 2% อันนี้ก็จะช่วยลดความสูญเสียความอิ่มในขณะที่เรากำลังแล่เนื้อหรือว่ากำลังล่าอยู่นะครับผม 3% นี่ก็เหมือนเดิมนะครับผมเพิ่ม HP 10 หน่วย damage 3 หน่วยแล้วก็เพิ่มความแข็งแกร่งของทักษะอีก 3 หน่วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น skill คร่าวๆนะครับผมสำหรับหน้าแรกนะครับผมของ อาชีพ แล้วก็มาดูเมนูหลังๆครับซึ่งเมนูหลังๆเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันกับอันหน้าแรกแล้ว นะครับไอเมนูนี้เนี่ยนะครับผมการที่เราจะได้คะแนนมาเนี่ยมันจะแยกกันต่างหากนะครับผมซึ่งไม่ว่าจะเป็นพวกเชฟนะครับพวกนักตกปลานะครับหรือแม้กระทั่งนักเก็บกู้ซากเนี่ยนะครับเราจะต้องทำของมันต่างหากนะครับผมเราถึงจะได้คะแนนอัปเกรดอย่างเช่นเชฟเนี่ยนะครับเราก็จะต้องปรุงอาหารบ่อยๆนะครับเราก็จะได้คะแนนทักษะมาอัปเกรดเชฟนั่นเองนะครับผมสำหรับอาชีพของเขาพวกนี้ก็มาลองศึกษากันได้นะครับผมโอกาสในการทำอาหารได้2จานเมื่อทำอาหารนะครับผมก็คือติดคลิเวลาเรา craft เราจะมีโอกาสได้อาหาร2จานอะไรประมาณนี้นะครับเวลาเรา craft 1ครั้งอันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับพวกนี้ก็ลองมาอ่านกันดูได้นะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวซะก่อนนะครับตรงนี้ก็เป็นภาษาไทยอ่านง่ายนะครับอันนี้คืออะไรเอ่ยเพิ่มความจุในการกักเก็บน้ำ500เพิ่มความจุในการกักเก็บน้ำก็คือเพิ่มความจุไอตัวถังตรงนี้นั่นเองนะครับเนี่ยตรงถังที่คำว่าดื่มเนี่ยอยู่ข้างล่างที่เป็นรูปขวดน้ำเนี่ยนะครับมันจะเก็บน้ำอันนี้ได้เยอะขึ้นนะครับเราสามารถที่จะดื่มได้หลายครั้งขึ้นนั่นเอง นักตกปลานะครับนักตกปลาเนี่ยก็คือเราจะต้องไปตกปลานะครับผมกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ต่างๆเนี่ยที่มันเกี่ยวกับการตกปลาเนี่ยนะครับผมก็เราก็จะได้เป็น คะแนนประสบการณ์เอามาอัปเกรดนักตกปลานะครับนี่นะครับผมพวกปลาต่างๆนานาก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับผมว่าปลาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับปลาก็มีเกรดนะเอาไว้ทำอาหารนั่นเองนะครับผม ลดเวลารอในระหว่างการตกปลาด้วยตนเองนะครับก็คือเราจะตกปลาได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับผมพวกนี้นะฮะอันนี้ก็เราสามารถ craft เบ็ดตกปลาเลเวล2ได้นะครับใช้งานการตกปลาอัตโนมัติคุณสามารถซื้อเหยื่อตกปลาที่ไม่ซ้ำใครได้ที่ร้านค้าวัตถุดิบลดเวลารอในระหว่างตกปลาอัตโนมัติ 5% นะครับแล้วก็ใช้เหยื่อตกปลาได้ไม่ซ้ำใครเพื่อเพิ่มโอกาสในการจับปลาหายาก 3% นะครับ นี่เลยนักตกปลานะครับแล้วก็มาอาชีพนักกู้ซากนะครับอาชีพนักกู้ซากเนี่ยเป็นอะไรที่อัพคะแนนอาจจะงงหน่อยนะเพราะว่าอาชีพนี้มันหาคะแนนอัปเกรดอาชีพนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะซับซ้อนหน่อยนะครับการที่เราจะอัปเกรดนักเก็บกู้ซากได้นะครับผมหนึ่งเลยนะครับเราต้องนั่งขอทานนะครับซึ่งการนั่งขอทานเนี่ยมันได้น้อยมากๆเลยนะครับผมแล้วอันต่อไปเนี่ยนะครับผมเราก็จะต้องมาทำ quest รายวันนะครับผมซึ่ง quest รายวันเนี่ยนะครับเราจะต้องทำอันนี้นะเข้าไปที่ตารางเวลานะครับแล้วก็ มันจะอยู่ที่นี่นะครับมันจะอยู่ที่ quest EXP 4 quest อันข้างล่างนี้นะครับผม กดเข้าไปดูได้ไหมเอ่ยมันจะอยู่ที่ quest ภารกิจถิ่นฐานนะครับผมภารกิจถิ่นฐานเรากดเข้าไปนะครับเรากดเข้าไปเนี่ยเราจะสามารถเลือกด่านการทำภารกิจได้นะครับให้เรามาเลือกอันนี้นะครับผมถิ่นฐานนักเก็บกู้ซากนี่นะครับถ้าเราทำมันนี้สำเร็จเนี่ยเราจะได้คะแนนประสบการณ์เพื่อที่จะมาอัปเกรด skill นักเก็บเกี่ยวหรือว่าขอทานเนี่ยได้ 1,000 เลยนะครับถือว่าได้เยอะมากเลยนะถ้าเราทำภารกิจอันนี้นะครับผมเป็นการอัปเกรดหลักของอาชีพนักเก็บกู้ซากเลยนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับเนี่ยผมทำ quest ครั้งเดียวเนี่ยผมอัพได้ไปเลเวล3เลยนะครับผมถือว่าไวมากนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเราเนี่ยจะสะเดาะกุญแจได้นะครับผมเวลาเราอัปเกรดนะครับตรงนี้ก็จะช่วยเพิ่ม damage ในระยะประชิด 0.5 นะครับอันนี้ก็จะเพิ่มจำนวนกล่องสมบัติสูงสุดที่ได้รับในแต่ละวันเพิ่มการโจมตี critical บวก 0.5% ลดการใช้พลังงานลง 3% ลดโอกาสที่แผลจะติดเชื้อลง 1% ลดอัตราการสูญเสียของค่าสุขภาพลง 2% เพิ่มพลังงานสูงสุด 1% เพิ่ม HP สูงสุด 10 หน่วย damage 3 หน่วยความแข็งแกร่งอีก 3 หน่วยแล้วก็ปรมาจารย์อาวุธปืนเนี่ยก็เป็นอาชีพปืนที่ทุกคนจะต้องอัพอยู่แล้วนะครับตอนนี้ผมยังไม่ปลดล็อกนะครับเลเวลผม40 กว่าเองนะครับก็คือถ้าเราปลดล็อกเนี่ยเราสามารถที่จะ craft พวกอาวุธปืนที่มันมีระดับสูงๆได้ก่อนใครนะครับประมาณนี้นะครับไอ้พวกนี้ก็ยังไม่ปลดล็อกนะครับผมสิงห์นักซิ่งนะครับผมนักร้องเพลงก็ยังไม่ปลดล็อกนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผมสำหรับอาชีพพวกนี้นะโอเคประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับในส่วนของเรื่องอาชีพนะครับผมที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับผม โอเคอาจจะแบบพูดงงๆหน่อยนะครับก็ขอโทษด้วยกันนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็หากเพื่อนๆเนี่ยอยากรู้ระบบอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปต่อๆไปนะครับผม รอบหน้าเนี่ยเราอาจจะมาพูดถึงเรื่องของ skill นะครับผมสอนอัปเกรด skill นะครับ skill เนี่ยมันมีอยู่หลายแบบมากเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการ craft ปืนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปจะยาวเกินไปนะครับ10-20 นาทีแล้วมั้งเนี่ยโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับหากเพื่อนดูคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยโอเคขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ